เดี๋ยวประมาณ 10:15 น.ก็จะขออนุญาต ที่จะจัดนะคะกิจกรรมการเสวนาธรรมนะคะซึ่งองค์หลวงปู่ท่านก็ได้ มีดำรินะคะให้ คณะลูกศิษย์ได้มีโอกาสมาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ของการได้เรียนรู้ศึกษาปฏิบัติธรรมนะคะว่าแต่ละคนนั้นได้มีประสบการณ์ตรงของตนเองในการเรียนรู้ศึกษาอย่างไร ซึ่งก็เชื่อว่าจะเป็น ประโยชน์นะคะในการที่ให้พวกเราได้หันกลับมาพิจารณาแล้วก็ลองทบทวนนะคะถึงสิ่งที่ท่านได้สั่งสอนเราไปแล้วแล้วก็เราได้นำมาใคร่ครวญนำไปปฏิบัติแล้วมันได้เกิดผลเกิดความเข้าใจอย่างไรบ้างซึ่งลูกศิษย์แต่ละคนนั้นก็จะมาถ่ายทอดสิ่งที่พวกเขาได้เรียนรู้นะคะซึ่งก็เป็นประสบการณ์ส่วนตัวของแต่ละท่านเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งค่ะประมาณ 10:15 น.นะคะซึ่งในวันนี้ก็ ทางพิธีกรนะคะก็ได้ พูดคุยกันนะคะว่าเราอยากจะเชิญชวนพี่น้องนะคะท่านที่มีโอกาสได้มาปฏิบัติธรรมในสัปดาห์ที่แล้วนะคะเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยองค์หลวงปู่ท่านก็ได้สอนพวกเรานะคะ โดยท่านได้บอกว่า มีการให้ คำสอนพิเศษนะคะซึ่ง เป็นคำสอนที่พูดง่ายๆว่า เพื่อให้พวกเราได้เอาไปใช้ตรวจสอบนะคะการปฏิบัติของเรานะคะว่า เราพัฒนาสติของเราได้รู้ชัดจริงๆหรือเปล่าคำสอนพิเศษอันนั้นนะคะก็คือท่านให้เราได้ทดลองนะคะสวดมนต์นี่แหละค่ะนะคะแล้วก็ ให้สำรวมให้มีจิตที่ตั้งมั่นมีสติรู้ตัวอยู่ในมนต์นะคะโดยที่ไม่เลื่อนหลุดออกนะคะก็เลยอยากจะวันนี้เลยเป็นที่มานะคะของการเสวนาธรรมวันนี้ว่า อยากจะเรียนเชิญพี่น้องทุกๆท่านเลยนะคะท่านที่ได้มีโอกาสปฏิบัตินะคะในการเจริญมนต์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมีประสบการณ์อย่างไรที่คิดว่าเป็นประโยชน์นะคะอยากจะแบ่งปันเผื่อแผ่ให้กับท่านที่ไม่ได้มาฟังนะคะหรือว่ามีประเด็นใดที่คิดว่ามันเป็นข้อสังเกตข้อควรพิจารณาที่จะเป็นประโยชน์กับการเรียนรู้ศึกษาก็อยากเรียนเชิญให้มาพูดคุยกันนะคะ ในวันนี้นะคะก็ที่ได้ ทาบทามไว้นะคะก็จะมี พี่อ้อมนะคะก็ขอเรียนเชิญพี่อ้อมนะคะที่ศาลาปฏิบัติธรรมนะคะแล้วก็ พี่บุญนำนะคะ พี่บุญนำนะคะอีกท่านหนึ่งค่ะแล้วก็ จะมี แม่ชีนะคะแม่ชีปุ๋ยนะคะซึ่งแม่ชีเองก็ สนใจนะคะที่จะปฏิบัติธรรม ใช้ชีวิตในแนวทางของการเนกขัมมะนะคะท่านก็ได้มากางเต็นท์นะคะอยู่ปฏิบัติที่วัดเนี่ยตลอดเป็นเวลา 5-6 เดือนแล้วนะคะก็อยากจะเรียนเชิญให้แม่ชีได้มาแลกเปลี่ยนพูดคุยถึงประสบการณ์นะการได้ปลีกวิเวกใช้ชีวิต อยู่กับการปฏิบัติโดยตัวคนเดียวเนี่ยนะคะอยู่ภายในวัดเนี่ยมีประสบการณ์ได้เห็นได้เปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะคะแล้วส่วนท่านอื่นๆที่นอกเหนือจากนี้นะคะ อย่างตอนนี้ปูก็เห็นพี่ป๋องมานะคะก็อยากจะเรียนเชิญพี่ป๋องด้วยนะคะได้มีโอกาสมา พูดคุยกันในวันนี้ค่ะ แล้วก็ขอเชิญพี่นัทนะคะมาช่วยเป็นพิธีกรด้วยนะคะ ตอนนี้พี่นัทกำลังกวาดศาลาอยู่นะคะก็กรุณาวางไม้กวาดแล้วก็ช่วยไปจัดไมโครโฟนให้ด้วยนะคะเอา3อันค่ะ ก็เป็นกิจกรรมแบบพี่น้องนะคะก็ได้ช่วยกันนะคะเพื่อทำให้เกิดการเรียนรู้เกิดสิ่งที่งดงาม และขออนุญาตที่จะประชาสัมพันธ์นะคะถึงตัวกำหนดการของงานต่อไปนะคะของทางวัดอ้อน้อยนะคะ ในวันที่ 15 นะคะกันยายนนะคะก็จะเป็นนัดหมายอีกครั้งหนึ่งค่ะเป็นวันสำคัญที่องค์หลวงปู่พุทธอิสระจะนำเหล่าลูกหลานนะคะไปร่วมกันเจริญพระพุทธมนต์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะคะที่โรงพยาบาลศิริราชนะคะในวันที่ 15 กันยายนก็ขอแจ้งนัดหมายนะคะลูกหลานศิษยานุศิษย์ทุกท่านนะคะพร้อมกันที่โรงพยาบาลศิริราชที่เดิมนะคะเวลา 14 นาฬิกาตรงในวันที่ 15 กันยาแล้วก็ใส่เสื้อสีชมพูนะคะและวันที่ 30 กันยายนนะคะณวัดอ้อน้อยธรรมอิสระแห่งนี้นะคะก็จะมีกิจกรรมวันกตัญญูค่ะซึ่งถือเป็นวันพิเศษของลูกหลานญาติธรรมวัดอ้อน้อยทุกท่านจะมาประชุมรวมกันพร้อมกันในวาระนี้นะคะเพื่อที่จะมาแสดงความระลึกถึงความกตัญญูถึงพระคุณนะคะของบุพการีนะคะของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะแล้วก็ปู่ย่าตายายที่ท่านได้มีส่วนทำให้เรานะคะได้เลี้ยงดูทำให้เราได้เกิดแล้วก็มีชีวิตจนถึงทุกวันนี้นะคะกิจกรรมในวันกตัญญูนั้นจะมีตลอดทั้งวันนะคะในภาคเช้าก็จะมีพิธีมาติกาบังสุกุลนะคะให้กับท่านผู้วายชนนะคะรวมทั้ง เราจะทำให้กับญาติผู้ใหญ่หรือคุณพ่อคุณแม่ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ได้นะคะก็ให้เขียนชื่อนะคะหรือสำหรับท่านที่เสียชีวิตแล้วองค์หลวงปู่ก็เมตตานะคะให้สามารถนำอัฐิหรือว่านำรูปภาพนะคะมาร่วมในพิธีมาติกาบังสุกุลนี้ได้นะคะ แล้วก็ในภาคบ่ายนะคะก็จะมีการสวดนะคะสวดเจริญพระพุทธมนต์ในภาคบ่ายเข้าใจว่าจะเป็นการเจริญพระมาลัยนะคะและนอกจากนี้นะคะก็ได้รับแจ้งมาว่าในปีนี้มีกิจกรรมพิเศษที่องค์หลวงปู่ท่านปรารภให้ ลูกหลานศิษยานุศิษย์นะคะได้เขียนคุณความดีของตนเองนะคะเขียนคุณความดีของตนเองว่าตนเองนั้นมีความดีอะไรนะคะที่เป็นเครื่องอาศัยหรือว่าเป็นความมั่นใจว่าเราได้ทำสิ่งเหล่านั้นได้อย่างครบถ้วนถูกต้องนะคะดีแล้วนะคะ เพื่อที่จะได้บอกกล่าวให้บรรพบุรุษบรรพชนนะคะรวมทั้ง ท่านผู้มีคุณเทวดาต่างๆนะคะได้รับทราบถึงและอนุโมทนานะคะต่อคุณความดีที่เราสามารถที่จะรักษาสามารถที่จะบำเพ็ญเอาไว้ได้นะคะก็ ในวันที่ 30 กันยายนนะคะก็จะได้มาแสดงนะคะมาร่วมกันประกอบพิธีอันสำคัญอันนี้ด้วยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ในภาคเช้านี้นะคะ องค์ครูบาอาจารย์ท่านก็เหมือนเดิมนะคะที่ได้เมตตาเปิดคลินิกในการรักษานะคะเป็นการเปิดรักษาผู้ป่วย ค่ะ ท่านได้เปิดรักษาเป็นประจำนะคะทุกอาทิตย์สัปดาห์ที่ 1 และ 2 นะคะซึ่งก็เป็นการให้คำปรึกษากับผู้ที่มีปัญหาสุขภาพต่างๆนะคะ ตั้งแต่เช้าตรู่นะคะ ทุกวันอาทิตย์สัปดาห์ที่ 1 และ 2 ค่ะซึ่งก็จะมีญาติธรรมนะคะที่มีปัญหาสุขภาพก็เดินทางจากใกล้และไกลนะคะมาให้องค์หลวงปู่ท่านได้ให้ข้อแนะนำในการรักษานะคะซึ่งอันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นเมตตาขององค์ครูบาอาจารย์เป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้อุปการะกับผู้คนที่เจ็บป่วยนะคะและนอกจากนี้ก็ท่านก็ยังได้จัดทำยาสมุนไพรนะคะซึ่งก็ทำขึ้นมาจากอาหารหรือยาธรรมชาตินะคะไม่ได้มีสารสังเคราะห์ต่างๆแล้วก็จำหน่ายให้ในราคาที่ ยุติธรรมนะคะราคาไม่แพงเลยนะคะที่อยู่ที่ คลินิกนะคะที่อยู่บริเวณด้านหน้านะคะก็สามารถที่จะไปลองดูกันนะคะ และส่วนที่ด้านหน้านะคะในวันนี้นะคะตั้งแต่เช้าจนถึงเที่ยงค่ะก็เหมือนเดิมนะคะเป็นกิจกรรมพิเศษของวันอาทิตย์ต้นเดือนที่จะได้จัดให้มีบริการนะคะอาหารของใช้ต่างๆที่จำเป็นในการดำรงชีวิตของอุปโภคบริโภคนะคะจำหน่ายในราคาประหยัดลด 50% นะคะก็ รวมทั้งมีผลิตภัณฑ์หอมจันทร์ในราคาลดพิเศษวันนี้ด้วยนะคะก็ขอประชาสัมพันธ์ส่งเสียงไปยังพี่น้องชุมชนนะคะประชาชนที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงถ้าได้ยินเสียงนี้นะคะก็ลองมาแวะชมที่ด้านหน้าโรงเจก่อนเวลาก่อนเที่ยงนะคะเพื่อที่จะได้ ซื้อจับจ่ายนะคะอาหารไข่ไก่ข้าวนะคะน้ำตาลหมูไก่นะคะซึ่งเป็นอาหารประจำวันนะคะในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดทั้งนี้ทั้งนั้นนี่ก็เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นมาเป็นเฉพาะกิจนะคะในภาวะที่เศรษฐกิจนะคะค่อนข้างที่จะฝืดเคืองนะคะก็องค์หลวงปู่ก็อยากจะให้ ได้มีกิจกรรมนี้ขึ้นมาเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระของพี่น้องนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณค่ะแล้วก็ขออนุโมทนากับญาติธรรม ลูกศิษย์นะคะพี่น้องทั้งหลายที่ต่างกระจัดกระจายกันนะคะอยู่ช่วยงานองค์ครูบาอาจารย์ในที่ต่างๆนะคะ ก็ถือว่าเราได้ช่วยกันนะคะทำให้กิจการงานน้อยใหญ่ต่างๆนั้นที่องค์ครูบาอาจารย์ดำริขึ้นมาได้เกิดผลนะคะได้ขับเคลื่อนไปและก็ได้เป็นประโยชน์กับผู้คนรวมทั้งกับตัวเองด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะอีกประมาณ5 นาที 10 นาทีนะคะก็ขอเชิญชวนค่ะ ขอเชิญชวนมาร่วมกันรับฟังแล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะคะทางวิญญาณประสบการณ์การเรียนรู้การปฏิบัตินะคะ แล้วก็ขอเรียนเชิญท่าน เพื่อนๆที่วันนี้ได้ชักชวนกันไว้นะคะพี่บุญนำพี่อ้อมนะคะแล้วก็พี่ป๋องนะคะพี่ป๋องอยู่ได้ยินศาลาได้ยินเสียงแล้วนะคะ มาคุยกันนะคะแล้วก็ขอต้อนรับน้องน้อยนะคะพิธีกร หายป่วยแล้วนะคะเมื่อเช้านี้ก็บอกว่าปวดหัวจะมาที่วัดไม่ไหวนะคะ ก็บอกว่ามาไม่ไหวยังไงก็ต้องมานะคะเพราะว่าต้องมาช่วยกัน ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ
น้ำมังคุด ชิมดู
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่
กินไป
ต้องฟันยังไงฟัน
ค่ะก่อนที่จะเริ่มเสวนาธรรมนะคะระหว่างที่รอพี่น้องญาติธรรมนะคะซึ่งวันนี้ดีใจนะคะมากันอุ่นหนาฝาคั่งนะคะคนพูด ปกติจะไม่ค่อยมีใครยอมมานั่ง วันนี้เฮงเฮง <laughs> ค่ะก่อนจะเสวนาธรรมมีประชาสัมพันธ์ถึงของอร่อยของดีนะคะอันนี้ที่ปูถืออยู่คือน้ำเอนไซม์มังคุดนะคะ ค่ะ ผลิตจากผลมังคุดสดนะคะก็มีสรรพคุณด้วยนะคะคือช่วยบำรุงตับนะคะก็ขวดละ40 บาทเองค่ะ อร่อยมากค่ะ ค่ะอยู่ได้กี่วันอยู่ในตู้เย็นน่าจะ 2-3 วันนะคะคิดว่านะคะคืออันนี้พูดจริงนะคะว่าอร่อยเพราะว่า ปกติจะกินน้ำผลไม้ใส่ขวดพอสมควรนะคะก็แต่อันนี้เนี่ยเขาได้กลิ่นและรสของมังคุดจริงๆนะคะก็สดชื่นแล้วก็บำรุงตับด้วยนะคะก็ช้าหมดนะคะอยู่ที่ศาลาโทษเต็นท์หน้าศาลานี้นะคะก่อนกลับบ้านซื้อกลับบ้านไปฝากคนที่บ้านได้นะคะรวมทั้งวันนี้ก็มีซุปโสมไก่นะคะ ก็คือซุปไก่ใส่โสมนั่นแหละค่ะนะคะราคาขวดละ150 บาทนะคะไม่ต้องพูดถึงว่าเป็นโสมแท้หรือเปล่านะคะแล้วก็ไม่ต้องพูดถึงว่าดีหรือเปล่านะคะเพราะว่าคนที่เคยทานก็คงพอทราบนะคะ ก็เป็นความเมตตาขององค์หลวงปู่แล้วก็หลวงพี่โต๊ดนะคะก็ทำมาให้พวกเราได้ทานกันก็ราคา150 บาทนะคะสำหรับซุปโสมไก่ค่ะก็ขอเชิญน้อยค่ะ
กราบนมัสการองค์หลวงปู่พุทธอิสระที่เคารพอย่างสูง กราบนมัสการคณะสงฆ์และสามเณรทุกรูปในอารามธรรมะอิสระเจ้าค่ะ และกราบสวัสดีญาติธรรมที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้ถือเป็นโอกาสดีอุ่นหนาฝาคั่งกันจริงๆเลยนะคะ ในการเสวนาในวันนี้ค่ะ เราตั้ง หัวข้อเสวนาหรือว่าพูดคุยกันในวันนี้นะคะ ด้วยเรื่องว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี้ที่องค์หลวงปู่ได้มีเมตตาสอนความละเอียดขึ้นมาอีกครั้งขั้นหนึ่งนะคะ ในการที่เรากำหนดรู้ใน บทเจริญพระพุทธมนต์ค่ะ
ท่านบอกว่าเป็นคำสอนพิเศษนะคะ
ค่ะ
พิเศษครับ
ก็เลยได้เรียนเชิญพี่ๆทุกคนนะคะมาร่วมพูดคุยกันว่าแต่ละท่านนั้นมีประสบการณ์ในการปฏิบัติอย่างไร และองค์หลวงปู่ก็เน้นย้ำว่า เอากลับไปทำเป็นการบ้านด้วย วันนี้เราก็จะได้รู้แล้วนะคะว่าแต่ละคนนั้นมี ได้ค่ะเชิญเลยค่ะ แต่ละคนนั้นมีประสบการณ์อย่างไรนะคะ วันนี้ค่ะเราก็จะสนทนาธรรมกันอย่างกว้างขวาง เพราะว่าทราบว่าแต่ละท่านนั้นมีภูมิธรรมเฉพาะตัวเฉพาะตัวนะคะพี่ปู
ค่ะ ค่ะก็คืออย่างที่ได้เกริ่นไปนะคะว่า
อยากให้พี่ปูเริ่มเลยค่ะ
จริงๆพวกเราก็เป็นฆราวาสนะคะเป็นสามัญชนคนธรรมดานะคะยังไม่ได้มีภูมิธรรมแต่ว่ามันเป็นกิจกรรมของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะของลูกศิษย์ที่ยังศึกษาปฏิบัติอยู่นี่แหละว่า ได้นำคำสอนเนี่ยไปทดลองทำแล้วได้เกิดการเรียนรู้ประจักษ์หรือว่าเกิดประสบการณ์ตรงของตัวเองอย่างไรนะคะซึ่งสัปดาห์ที่แล้วองค์ครูบาอาจารย์หลวงปู่ก็มีคำสอนใหม่ที่น่าสนใจจริงๆไม่ใช่ใหม่หรอกถ้าคนที่เคยอยู่มานานๆก็คงจะเคยได้ยินนะไอ้คนวิชาคนมีมนต์เนี่ยนะแต่ว่าคราวนี้ท่านกลับว่าหยิบขึ้นมาสอนใหม่เพื่อที่จะเหมือนกับใช้สอบ คือให้พวกเราไปสวดมนต์ถือหนังสือไปเจริญมนต์กันอยู่นอกศาลาแล้วรักษาจิตอย่าให้หลุดออกจากมนต์ที่เจริญนะคะ ก็คือ จะต้องจดจ่ออยู่กับมนต์ที่เจริญนั้นๆนะคะแล้วก็เจริญไปจากต้นจบท้ายแล้วก็ถอยหลังจากท้ายมาหาต้นถ้าใครทำได้โดยที่จิตไม่วอกแวกแสสายหลุดออกไปท่านถึงจะให้กลับมานั่งในศาลาเหมือนเล่นเกมเลยอะนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะขอเชิญพี่น้องญาติธรรมที่ได้ปฏิบัติสัปดาห์ที่แล้วมาคุยว่าได้ลองทำแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะคะวันนี้ก็มีมากันหลายท่านนะคะก็ขออนุญาต ไม่แนะนำนะคะก็ขอเชิญพูดเป็นคนๆเลยนะคะคนแรกอยากจะขอรบกวนพี่อ้อมนะคะ ใช่ค่ะคือต้องขออภัยด้วยนะคะคือทุกท่านที่มานั่งตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้มีการเตรียมกันล่วงหน้านะคะเราขอเชิญแล้วก็ ให้ช่วยกรุณามาพูดแต่เราขอกติกาอันเดียวช่วยพูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับคนฟังและตัวเองนะคะเชิญค่ะ
กราบบูชาคุณพระพุทธองค์ กราบบูชาคุณพระธรรมอันศักดิ์สิทธิ์ กราบบูชาคุณ องค์ครูบาอาจารย์และคณะสงฆ์วัดอ้อน้อยทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนพี่ป้าน้าอาทุกท่านนะคะ อยากจะขอเล่าอะไรย้อนหลังนิดนึงอะค่ะ เดิม ตัวเองเป็นคนที่ไม่ชอบสวดมนต์ มากๆถึงมากที่สุด พอมาวัดนี้ก็ไม่ชอบสวดมนต์เหมือนกัน <laughs> แต่ว่าจะอ่านหนังสือสวดมนต์ค่ะ หนังสือสวดมนต์ของวัดนี้ก็จะอ่านตั้งแต่หน้าแรกยันหน้าสุดท้าย มันจะมีก่อนหน้าสุดท้ายอะค่ะ ที่หลวงปู่พูดว่า เป็นสโลกบทหนึ่งขององค์หลวงปู่อะค่ะ บอกว่า บทเพลงเป็นบทสวดของคนมีความทุกข์ บทสวดมนต์เป็นบทสวดของคนมีความสุข เราอ่านแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่อะค่ะ มันไม่ใช่เราเลย เราก็พยายามหาคำตอบจากบทสรุปนี้ค่ะ ว่าเพราะเราว่าเราฟังเพลงแล้วเรามีความสุขมาก แต่เราสวดมนต์ทุกครั้งเราไม่เคยมีความสุขเลยนะคะ เดิมนะคะ เดิมที่มาวัดใหม่ๆ แล้วพอเรามาวัดเนี่ย เราจำได้ว่าปีแรกๆนะคะ นั่งสวดมนต์พร้อมกับองค์หลวงปู่เนี่ยค่ะ วันพระใหญ่ แล้วท่านก็ กำลังสวดๆแล้วท่านก็หยุด แล้วท่านก็บอกว่าซีกทางซ้ายของศาลาสวดแต่ซาก โกหกพระพุทธเจ้า เราก็ เฮ้ยเราด้วยนี่ว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ท่านก็บอกว่า สมัยท่านเคยธุดงค์แล้วท่านก็เคยสวดแบบนี้ค่ะ แล้วก็ มี อะไรหลายๆอย่างมาบอกว่า ไม่กลัวไม่ศักดิ์สิทธิ์อะไรเงี้ยค่ะ แล้วท่านก็สวดใหม่โดยสวดออกมาจากจิต เราก็เลยกลับไปทบทวนตัวเราเองอะค่ะ ว่าเราสวดมนต์ออกมาจากจิตจากใจเหมือนกับที่ท่านพูดหรือเปล่า ซึ่งตอนนั้นเราสวดไม่เป็นเลย เราไม่เคยสวดมนต์ออกมาจากใจเลยค่ะ แล้วก็พอมันมีวันพระใหญ่อีกครั้งหนึ่งที่หลวงปู่นำสวดทีละคำอะค่ะ เรารู้สึกว่าเราอึดอัดมาก เราไม่ชอบเลย เรารู้สึกอยากจะลุกเดินออกไปเลยค่ะ คือมันทนไม่ได้ สวดทีละคำทีละคำทีละคำ แต่พอหลังจากนั้นเราก็ลองกลับไปสวดดู แล้วเราก็เริ่มสวดทีละคำได้ แล้วก็เริ่มหัดที่จะสวดออกมาจากใจ แล้วพอหลังจากนั้นหลวงปู่ท่านก็จะนำสอนพวกเราอย่างนี้เรื่อยๆ แล้วก็นำสวดถอยหลัง นำสวดไปหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เริ่มสวดได้ดีขึ้น เริ่มมีสมาธิ จดจ่อกับมนต์มากขึ้น แล้วก็ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังมีแวบบ้างแต่ก็ดีขึ้นกว่าเก่าค่ะเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าทุกครั้งที่สวดมนต์เราเริ่มมีความสุขขึ้นบ้าง <laughs> มากกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยค่ะ อยากจะถือว่าเราเริ่มมาสวดมนต์เป็นที่วัดนี้ค่ะเพราะว่าเดิมนี้เราที่เราไม่ชอบเพราะเราสวดไม่เป็นเราไม่เคยรู้ว่าสวดจริงๆแล้วต้องกายวาจาใจต้องไปด้วยกันหมายถึงว่าเวลาเรานะโมเนี่ยค่ะ วาจาเรานะโมก็คือนอบน้อม กายเราก็ต้องนอบน้อมใจเราก็ต้องอ่อนโยนแล้วก็นอบน้อมซึ่งเพิ่งมาเข้าใจที่นี่ค่ะ แล้วพอหลังจากนั้นก็เริ่มมีความสุขในการสวดมนต์มากขึ้นมากขึ้นแล้วก็อยากจะมีอารมณ์อย่างที่องค์หลวงปู่พูดวันนั้นนะคะว่าถ้าถึงมนต์จริงๆเราจะต้องรู้สึกฉ่ำในใจเราใช่ไหมคะแต่ คิดว่าตัวเองน่าจะ นะคะอนาคตอาจจะน่าจะพอจะทำได้แต่วันนี้ก็เริ่มกายวาจาใจก็เริ่มได้บ้างแล้วค่ะแต่ก็มีแวบบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ โอ้สิ่งที่พี่อ้อมพูดมาเนี่ยก็อยากจะแบบยกมือเห็นด้วยว่าจริงๆตัวเองก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะคะก็คือประเภทต้องอดทนสวดมนต์นะเป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะคะ
วันนั้นอยากจะกระโดดไปนอกศาลา ครั้งแรกหลวงปู่สุนำทีละคำแล้วมันอึดอัดมันขัดเคืองอย่างที่หลวงปู่พูดนะคะว่า
ค่ะ
มันช้ำอะไรนะช้ำแรก
ชำแรก แทรกซึมเหรอฮะหรือยังไง
ไม่ค่ะอะไรนะอะไร
ชำแรกก็ไม่เจ็บ
ไม่ใช่ มันที่จำได้มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ทันตอนองค์ที่ทองผาภูมิที่ท่านนำทีละคำแล้วเราทัน พอเราทันเรารู้สึกว่าสนุกมากเลยทุกครั้งเราไม่เคยน้อยครั้งที่จะทันนะคะแล้วท่านก็ยิ่งเร่งยิ่งเร่งยิ่งเร่งเราก็ทันพอทันแล้วโอ้ยจริงๆดีนี่หว่าแล้วมันสามารถสำรอกกิเลสได้เรารู้สึกเลยค่ะว่าวันนั้นมันใช่เพราะว่ามันไม่มีอารมณ์ใดที่จับเพราะเราต้องจิตอยู่กับคำสวดมนต์ทีละคำแล้วเราต้องมีอารมณ์ตรงนั้นจริงๆ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะไม่ทราบเพื่อนๆท่านอื่นมีใครอยากจะตอบประเด็นตรงนี้ไหมคะ อย่างนั้นอยากจะขอเชิญพี่ เชิญเลยค่ะช่วยกรุณาแนะนำตัวด้วยนะคะ
พอดีเรื่องเดียวกัน
ค่ะ
ก็
พี่บุญนำใช่ไหมคะ ค่ะเชิญ
บุญนำค่ะ
เลยค่ะ
เรื่องสวดมนต์ก็แล้วกันนะ